ขอต้อนรับข้อสื่อรายการร้อนพาเพลินสนสด่าตัวเปิดอีปลาเหลืองเมืองเหี้อะไร <laughs> เออ้ออตากล้องก็อ้งัหไอ้ออออหัวแหมลมแหลมตงไหนอ่ะเขาเรียกว่าขางยาว <laughs> เออ <laughs> เราจะวันนี้เราจะมาดูสภาพแบบความน่ากลัวของพื้นที่สานามเด็กเล่นตรงน,นี้นะครับ <laughs> ว่าบางเสียวกิ่วมากอีก้าอุ้ยไม่คิดจะพูดอเลยเลยไม่ครับผมจะพาไปดูอย่างเดียวครับตามผมมาครับเจอญครับเดิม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 อ่ะแตามมาดีดีดีเฮียตากล้องอยู่ข้างหลังแม่งวิ่งหนีก่อนแน่เลยเฮียนั่นครับนั่นคือที่ที่เราจะสำรวจไปเดี๋ยวไปเลยตากล้องต้องเลยเฮ้ยโงเห็นไรไม่รู้อ่ะขยับไม่รู้น่ะ ซูมเข้าไปครับดูยังไงครับดูไม่ได้ครับซูมเข้ไปครับซูมเข้าไปตรงเนี้ยเห็นตรงเนี้ยไหมตรงเนี้ยออเกดลงซูมกดขึ้นซูมกันครับซูมเข้าไปครับเขาพอดีเอ่อตากล้องใช้กล้องไม่เป็นครับซูมเข้าไปครับตรงนั้นครับเห็นไหมครับเฮ้ยเป็ดเห็นไหมครับ โอ้เห็นเงาสีดำสูงใหญ่ผมรู้สึกหนาวๆตะวบๆไงไม่รู้เมาไม่พาเดี๋ยวเลยขอปิดรายการแค่นี้เออครับเออผมได้พิสูจน์แล้วเคย เป็นที่น่ากลัวมากอสุดดยเลยคุณคุณกล้ามาเปิดรู้สึกจะเหนื่อยัได้เลยเดี๋ยวช่วยผมแปรงหน้าคุณรู้สึกจะเหนื่อยกันจังบางทีเป็นเงาคนอะทางน่ากลัวมากยังไงครับเดินอยู่ครับจริงเงาขาวๆอะเฮ้ยคล้ายๆวี่เนี้ยเนี้ย นี่คืออะไรไม่รู้นุ๊กไปมาดูชื่อต้นกล้วยไหนเสียไหนเสีย,น,ยนี่คือคืนจันเสียวรนี่คือดินแดงแห่งจันเสียว,แ,วาาแต่ผมไม่ค่อยชอบกินซีเรียลหรอกเหลืงคุณ เพราะว่าเราหยุดการถ่ายนะตอนนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ Thank you